เอาเร็วขึ้นเร็วขึ้น เดี๋ยวเร็วเดี๋ยวช้าเนี่ย กองเราเป็นไบโพล่า ยิ้มด้วยค่ะ ยิ้มด้วยค่ะ ยิ้มให้ท่านผู้ชมด้วย กองเราเป็นไบโพล่าเหรอลูก เดี๋ยวช้าเดี๋ยวเร็วนี่นะ ยิ้ม โอ้ยยิ้มเก่งจังเลยอ่ะ ยิ้มเก่งจัง ยิ้มด้วยค่ะลูก อย่าหน้าบึ้ง เฟซบุ๊กอย่าเอาบังหน้าหนู เอาลงมาอีกนิดนึง เอาพระบรมลงมาอีกนิดนึง มันบังหน้า เออ ไปกันเป็นแถวลูก ไม่ต้องติดกันมาก ไม่ต้องชิดกันมากอ่ะ ยิ้ม ยิ้ม หิวน้ำไหม กินน้ำไหม กินไหมหม่อน หิวน้ำไหมคะ อนุบาลสู้ๆ หิวน้ำไหมลูก